สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวนะคะกับ Ford Everest นะคะ เป็น Bi-Turbo ค่ะ รุ่นนี้เป็นขับสองนะคะ เป็น Titanium Plus นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นขับสองค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้สิบ speed นั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็มี ห้า สีให้เลือกนะคะ มีทั้งสีเงินค่ะ สีเทาดำ สีดำนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็จะมีอีก สอง สีนะคะ ที่เพิ่มราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ นั่นก็คือสีขาวมุก แล้วก็สีส้มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะว่าเจ้า Ford Everest นะคะ Titanium Plus รุ่นนี้นะคะ standard เดิมๆ หน้าตาเป็นยังไงกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งด้านหน้านะคะของ Ford Everest Titanium Plus รุ่นนี้นะคะขับ สอง ตัวท็อปของเรานะคะ ก็จะตกแต่งมาด้วยนะคะชุดโครเมียมนั่นเอง ไฟนะคะเป็น Multi Reflector แอล อี ดี นั่นเองนะคะ เป็นไฟ C-Clamp ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราตกแต่งนะคะเป็นชุดโครเมียมนะคะ ด้านนี้นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นจากเดิมนะคะ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดี แล้วก็จะมีนะคะที่ลากจูงนะคะ ให้สองจุดทางด้านนี้นะคะ ทางซ้ายแล้วก็ขวาเลย ฝากระโปรงนะคะ เราก็ทำมานะคะให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ Ford NextgenRanger ของเรานะคะ ขยายฐานล้อให้ ห้าสิบมิลลิเมตรนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวรถนะคะ กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีซุ้มล้อนะคะมาให้แล้วนะคะ ขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วนั่นเองค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ อันนี้ standard เดิมๆนะคะ มาแบบนี้เลยค่ะ แก้มข้างค่ะ เป็น Bi-Turbo นะคะ ก็ตกแต่งนะคะด้วยชุดโครเมียม ตัวอักษร Bi-Turbo นะคะ ก็จะเป็นชุดโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ตัวแก้มข้างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ระบายความร้อนจากทางหน้าห้องเครื่องนั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับพับเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้า มีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มีราวหลังคามาให้ด้วยนะคะ standard เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็จะมีเป็นบันไดมาให้นะคะ ก็มีอักษรเป็นไทเทเนียมมาให้ด้วยค่ะ แต่ด้านหลังนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ซึ่งด้านหลังนะคะของ Ford Everest Titanium Plus นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ ด้านข้างจะตกแต่งมา ให้คล้ายนะคะกับ Ford Mustang ค่ะ ตกแต่งมาออกเป็นแนวสปอร์ตนะคะ จะมีอักษรนะคะไทเทเนียมมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะมีเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มาให้ด้วย โลโก้ Ford นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ มีไฟดวงที่สามมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านประตูท้ายกันนะคะ ซึ่งตัวท็อปนะคะของ Everest นะคะ Titanium Plus รุ่นนี้สามารถที่จะคลิกนะเพื่อที่จะเปิดประตูหลังได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กุญแจจะต้องอยู่ใกล้ตัวด้วยนะคะ กุญแจจะอยู่ข้างในรถก็ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นการคลิกนะคะ เพื่อที่จะเปิดประตูหลังนั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่น Titanium Plus รุ่นนี้นะคะ เบาะข้างหลังค่ะ เราจะปรับพับเป็นไฟฟ้าแล้ว ซึ่งเวลาลูกค้าที่จะพับเบาะนะคะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เราจะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ อ่าอันนี้กดทางซ้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวกดทางขวานะคะ เบาะแถวที่สองนะคะ มันจะเรียบไปเลยค่ะ เวลาลูกค้าแบบออกทริปอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะปรับพับเบาะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนอนเล่นด้านหลังได้ แถวที่สองนะคะ การปรับนะคะ ยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ก็ยังเป็นแมนนวลอยู่ แล้วก็เวลาที่จะเอาเบาะขึ้นนะคะ ก็สามารถกดนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ก็จะขึ้นเป็นไฟฟ้ามาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าลักษณะหน้าตานะคะ กับ Titanium Plus นะคะภายในจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ด้านภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประตูเลยนะคะ กระจกนะคะ ปรับพับเป็นไฟฟ้า ปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้า แล้วก็บานพับนะคะสี่บานเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นที่เปิดประตูนะคะ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลักษณะนะคะ อันนี้ตกแต่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะ มาตรงนี้นะคะ จะเป็นการเปิดปิดไฟนะคะ ทางไฟด้านหน้า แล้วก็จุดนี้ค่ะ เป็นที่ปรับแสงหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ใครที่ไม่ชอบแสงสว่างก็สามารถที่จะปรับได้ค่ะ จุดนี้จะเป็นการปรับไฟหน้ารถนะคะ ปรับไฟสูงต่ำได้ค่ะ ปุ่มเป็น Push Start แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมากดปุ่ม Start กันดูนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ มีครบถ้วนเลย แล้วก็เวลาสตาร์ทนะคะ ไฟนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟจากแผงประตูข้าง ไฟหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ไฟที่ฟังก์ชันพวงมาลัยค่ะ ภายในนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะตกแต่งนะคะ เป็นหนังนะคะ ก็มีคำว่า Everest มาให้ด้วย มีไฟตรงนี้มาให้นะคะ หน้าจอวิทยุนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Plus ได้ด้วยค่ะ แอร์นะคะ เป็นปรับแยกอิสระนะคะ สองฝั่งนะคะ ปรับที่หน้าจอก็ได้นะคะ ก็จะมีเป็นแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยค่ะ แท่นชาร์จไร้สายมีพอร์ต ยู เอส บี นะคะ ก็เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีด เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ กุญแจนะคะ แบบนี้เลยค่ะ Ford Everest นะ Titanium Plus รุ่นนี้นะคะ เราก็มีตัว Moonroof มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นนะคะที่เปิดนะคะเอ่อยังไม่ได้เปิดกระจกเนาะ แล้วก็เปิดกระจกอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ กระจกนะคะก็ค่อนข้างกว้างกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองปิดกันดูเนาะ อันนี้ก็คือกดปุ่มหนึ่งก่อนนะคะ มันจะมีที่ปิดกระจกอยู่ แล้วก็จะเป็นม่านบังแดดนะคะ อีกจุดหนึ่งนั่นเองค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะจะกดเป็นจุดเดียวเลยก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ที่เปิดประตูนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องโดยสารข้างหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แถวที่สองนะคะ ยังปรับเป็นแบบ manual อยู่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกัน ตรงกลางเราก็จะมีนะคะ จุดที่ปรับแอร์มาด้วย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ เป็นตัวแบบเหมือนปลั๊กสามตาค่ะ มาให้ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับ Everest นะคะ Titanium Plus นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยค่ะ ขับ สอง นะคะ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนั่นเอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะแบบ standard เดิมๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อหญิงได้ค่ะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิว เจอเจอกันรีวิวใหม่หน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ